สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่างไก่นะครับ นี่ เรามีเครื่อง เอ็ม เอส ไอ นะครับผม เป็นรุ่น จี เอส หกสาม นะครับ วี อาร์ นะ รุ่น Slim นะครับผม ให้ดูกันก่อนนะ อาการที่มาในวันนี้นะครับผมจะเป็นในส่วนของหนึ่งในอาการยอดฮิตนะครับผมสำหรับคนใช้ เอ็ม เอส ไอ ต้องบอกว่าต้องเจอเหตุการณ์นี้ ทุกเครื่องเลยนะครับผมนั่นก็คือ พัดลมหมุนดังนะครับผมอันเนื่องมาจากฝุ่นเข้าไปติดอยู่ข้างในนะครับผม อาการนี้ต้องเปลี่ยน ต้องเปลี่ยนพัดลมอย่างเดียวนะครับผมซึ่งตัวนี้เราได้ทำการเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าให้ดูนะครับ นี่ครับหนึ่ง สองอ่า นี่ครับ พัดลมคู่ครับ ส สองฝั่งซ้ายขวานะครับผมนี่ครับหลังจากเราเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับมันจะมีในส่วนของพัดลม จี พี ยู ซี พี ยู อ่ะเดี๋ยวเราปรับเป็น Cooler Boost ก่อนนะครับเห็นไหมครับ นี่ทั้งสองฝั่งนะครับผมทั้ง จี พี ยู ซี พี ยู พัดลมหมุนครับ ไม่มีเสียงแก๊ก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 นะครับผม สามารถหมุนใช้งานได้อ่ะเราปรับเป็นออโต้เหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับผมสนใจอยากปรึกษานะครับผมเครื่อง เอ็ม เอส ไอ อาการต่างๆนะครับสามารถเข้ามาทักทายกันได้นะครับผมหรือมันจะเป็นต้อง เอ็ม เอส ไอ นะครับผมเป็นแบรนด์อื่นได้นะครับผมทางเรายินดีให้คำปรึกษานะครับผมแล้วก็รวมทั้งในส่วนของตระกูล Apple นะครับผมไม่ว่าจะเป็น MacBook Mac Pro Mac Air นะครับผมก็ยินดีให้บริการนะครับผม ถ้าใครสนใจติดต่อเข้ามาทางแฟนเพจได้นะครับผม Smile IT Service นะครับผมหรือ search จาก Google ได้เลยนะเรามี location ทั้ง ห้า สาขาต่างๆนะครับผมสามารถเข้าไปเช็คดูกันได้ใกล้ที่ไหน ก็แวะไปกันได้นะครับผมวันนี้ผมช่างไก่ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ